ครั้งก่อนนะครับผมได้มารีวิวเทศกาลสงกรานต์ในฟีฟายนะครับ ทุกคนก็น่าจะได้เห็นอะไรมากมายนะว่าแบบมีกิจกรรมอะไรบ้าง ผมอ่ะคิดว่าแบบเทศกาลยังไม่เปิดหรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบรอนะครับ รอจนกว่าแบบเทศกาลเปิด แต่พอเทศกาลสงกรานต์มาแล้วนะครับ แล้วก็แบบ ผ่านไปแล้วนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะแบบ มันมีหลายที่ที่ผมคิดว่าน่าจะ มีอะไรให้ทำมากกว่านี้นะแบบอย่างเวทีอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีคนเต้นหรอกไหมแบบผมคิดว่าจะมีคนเต้นหรือ สาวน้อยตกน้ำนะครับ มันก็ยิงแล้วก็ไม่ตกน้ำสักทีนะครับยังเหมือนเดิมนะครับ หรือว่าบ้านผีสิงนะครับ โอ้โหนะครับ ผมนึกว่าจะมีแบบผีดิบผีสิงออกมานะครับ ไม่มีนะครับ มียังคงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยิงเป้านะครับ ผมนึกว่าจะแบบมีให้เก็บคะแนนอะไรแบบนี้นะครับ ก็ยังไม่มีนะครับ <laughs> เรียกได้ว่าเป็น โมเดลที่สร้างขึ้นไว้เพื่อให้ดูดีขึ้นนะครับ ให้ดูเข้ากับสถานการณ์เทศกาลสงกรานต์นะครับ แต่อย่างน้อยสิ่งที่ผมทำได้นะครับ คือการที่ผมได้ขึ้นช้างได้แล้วนะครับ ผมสามารถกระโดดขึ้นช้างได้แล้วนะครับ เรียกได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจในการเล่นโหมดนี้เลยนะครับ แล้วทุกคนที่เข้ามาโหมดนี้นะครับ รู้สึกยังไงบ้างนะกับกิจกรรมเทศกาลสงกรานต์ฟีฟายในโหมดนี้นะครับ และใครที่ยังขึ้นช้างไม่ได้บอกผมหน่อยนะครับ และใครที่ขึ้นได้แล้ว เล่าให้ผมฟังหน่อยนะว่าเป็นยังไงบ้าง